เสียงอ่านคำพิพากษาวันละ เก้า ฎีกา เฉพาะประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ คำพิพากษาฎีกาที่ เจ็ดพันหกร้อยสามสิบทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ การรับช่วงสิทธิ์จะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยอำนาจของกฎหมาย จึงต้องเป็นกรณีที่มีกฎหมายบัญญัติให้รับช่วงสิทธิ์ได้ การที่โจทก์จ่ายเงินค่ารักษาพยาบาล ซึ่งเป็นเงินทดแทนแก่ลูกจ้างตามกฎหมายแรงงาน อันเป็นกฎหมายพิเศษซึ่งใช้บังคับระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง กรณีที่ลูกจ้างประสบอันตรายถึงแก่ความตาย อันเนื่องมาจากการทำงานให้แก่นายจ้างโดยเฉพาะ กฎหมายไม่ได้บัญญัติให้สิทธิแก่โจทก์ซึ่งเป็นนายจ้าง เรียกเอาเงินทดแทนที่จ่ายไปนั้นคืนจากผู้ทำละเมิดต่อลูกจ้าง โจทก์ได้แต่อย่างใด ดังนั้นโจทก์จึงไม่อาจอ้างการรับช่วงสิทธิ์มาฟ้องเรียกร้องค่ารักษาพยาบาลที่โจทก์จ่ายไปคืนจากจำเลยได้ คำพิพากษาฎีกาที่ เจ็ดพันยี่สิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง โจทก์และจำเลยที่สองต่างเป็นผู้ค้ำประกันจำเลยที่หนึ่งต่อธนาคารกไก่ จึงเป็นกรณีที่บุคคลหลายคนยอมตนเข้าเป็นผู้ค้ำประกันจำเลยที่หนึ่งในหนี้รายเดียวกัน โจทก์กับจำเลยที่สองจึงต้องรับผิดต่อธนาคารกไก่อย่างลูกหนี้ร่วมกันตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หกร้อยแปดสิบสอง วรรคสอง เมื่อโจทก์เข้าใช้หนี้แก่ธนาคารกไก่แทนจำเลยที่หนึ่งแล้ว โจทก์ย่อมเข้ารับช่วงสิทธิ์ของธนาคารกไก่ไล่เบี้ยเอาแก่จำเลยที่สองได้ตามส่วนเท่าๆกัน ตามมาตรา สองร้อยยี่สิบเก้า อนุสาม และมาตรา สองร้อยเก้าสิบหก คำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก หนังสือรับชำระหนี้แทนจำเลยที่หนึ่งซึ่งเป็นลูกหนี้ระหว่างธนาคารโจทก์เจ้าหนี้กับจำเลยที่สองซึ่งเป็นบุตรของจำเลยที่หนึ่ง โดยจำเลยที่สองยอมรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วม ทำขึ้นด้วยใจสมัครและตรงตามเจตนาของโจทก์กับจำเลยที่สอง ทั้งไม่ได้มีวัตถุประสงค์อันเป็นการต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมาย หรือทำขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงการทำสัญญาค้ำประกันตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หกร้อยแปดสิบ ซึ่งมีบทบัญญัติว่าข้อตกลงใดที่กำหนดให้ผู้ค้ำประกันต้องรับผิดอย่างเดียวกับลูกหนี้ร่วม ตกเป็นโมฆะตามมาตรา หกร้อยแปดสิบเอ็ดทับหนึ่ง วรรคหนึ่ง อันจะถือว่าเป็นการขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน จึงใช้บังคับกันได้ จำเลยที่สองต้องร่วมกับจำเลยที่หนึ่งรับผิดต่อโจทก์ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งหมื่นสอง พันสามร้อยแปดสิบสี่ ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การที่ลูกหนี้ร่วมตามคำพิพากษาซึ่งเป็นผู้ค้ำประกันหนี้ของลูกหนี้ชั้นต้น ร่วมกับจำเลยในคดีนี้ชำระหนี้บางส่วนให้แก่เจ้าหนี้ และเจ้าหนี้มีหนังสือปลดภาระหนี้ให้แก่ลูกหนี้ร่วมตามคำพิพากษารายนั้นแล้วก็ตาม หนังสือดังกล่าวเป็นเพียงการแสดงเจตนาของเจ้าหนี้ว่าไม่ประสงค์ที่จะเรียกให้ลูกหนี้ร่วมตามคำพิพากษารายนั้น ชำระหนี้ตามคำพิพากษาแก่เจ้าหนี้จนสิ้นเชิง ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เท่านั้น ไม่มีผลทำให้จำเลยในคดีนี้ ซึ่งเป็นลูกหนี้ร่วมตามคำพิพากษา หลุดพ้นจากความรับผิดในหนี้ส่วนที่เหลือ ภายหลังหักชำระหนี้แต่อย่างใด เพราะหนี้ตามคำพิพากษายังมิได้ชำระโดยสิ้นเชิง จำเลยจึงต้องชำระหนี้ส่วนที่เหลือแก่เจ้าหนี้ คำพิพากษาฎีกาที่ สี่พันสามร้อยสามสิบเจ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โจทก์และจำเลยต่างเป็นผู้ค้ำประกันปปา ลูกหนี้ต่อธนาคาร จึงเป็นกรณีที่บุคคลหลายคนยอมตนเข้าเป็นผู้ค้ำประกันในหนี้รายเดียวกัน โจทก์และจำเลยจึงต้องรับผิดต่อธนาคารอย่างลูกหนี้ร่วมกัน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หกร้อยแปดสิบสอง วรรคสอง เมื่อโจทก์เข้าใช้หนี้แก่ธนาคารแทนปปาแล้ว โจทก์ย่อมรับช่วงสิทธิ์ของธนาคารด้วยอำนาจกฎหมาย ไล่เบี้ยเอาแก่จำเลยได้ตามส่วนเท่าๆกันตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา สองร้อยยี่สิบเก้า อนุ สาม และมาตรา สองร้อยเก้าสิบหก โจทก์จึงมีสิทธิ์ไล่เบี้ยเอาแก่จำเลยเพื่อต้นเงินและดอกเบี้ยทันทีที่ได้ชำระเงิน หาใช่มีสิทธิ์คิดดอกเบี้ยเมื่อโจทก์ทวงถามและจำเลยผิดนัดชำระหนี้ไม่ คำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก การที่จำเลยที่สองจำนองที่ดินของตนเพื่อประกันหนี้ เงินกู้ที่จำเลยที่หนึ่งต้องชำระให้แก่ธนาคารกไก่เจ้าหนี้ เป็นการให้สัญญาต่อเจ้าหนี้ของจำเลยที่หนึ่งว่า หากจำเลยที่หนึ่งไม่ชำระหนี้ก็ให้ธนาคารกไก่เจ้าหนี้ของจำเลยที่หนึ่ง บังคับจำนองเอากับที่ดินของจำเลยที่สองได้ ต่างกับการค้ำประกันซึ่งโจทก์ผู้ค้ำประกันสัญญาว่า ถ้าจำเลยที่หนึ่งไม่ชำระหนี้โจทก์จะชำระหนี้ให้เจ้าหนี้ของจำเลยที่หนึ่ง โดยยอมรับผิดเป็นลูกหนี้ร่วมกับจำเลยที่หนึ่งลูกหนี้ ในกรณีของจำเลยที่สองต้องบังคับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ในลักษณะจำนอง ไม่ใช่กรณีผู้ค้ำประกันหลายคนยอมตนเข้าค้ำประกันหนี้รายเดียวกัน อันจะต้องรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หกร้อยแปดสิบสอง วรรคสอง อันจะทำให้โจทก์รับช่วงสิทธิ์ของเจ้าหนี้บังคับจำนองกับที่ดินของจำเลยที่สองได้ คำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายหลังจากวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งจำเลยที่หนึ่งผิดนัดชำระหนี้ โจทก์มีหนังสือบอกกล่าวส่งไปยังจำเลยที่สองและจำเลยที่สาม ทางไปรษณีย์ตอบรับเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตามลำดับ โดยส่งไปตามที่อยู่ของจำเลยที่สองและจำเลยที่สาม ที่ระบุไว้ในสัญญาค้ำประกัน แม้ไม่พบจำเลยที่สองและจำเลยที่สาม หรือไม่มีผู้ใดรับไว้ ก็ถือว่าหนังสือบอกกล่าวได้ไปถึงจำเลยที่สองและจำเลยที่สาม อันมีผลเป็นการบอกกล่าวแก่จำเลยที่สองและจำเลยที่สาม ภายในระยะเวลา หกสิบ วันนับตั้งแต่จำเลยที่หนึ่งผิดนัดชำระหนี้โดยชอบแล้ว ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หกร้อยแปดสิบหก วรรคหนึ่ง จำเลยที่สองและจำเลยที่สาม ผู้ค้ำประกันต้องร่วมรับผิดชำระหนี้แก่โจทก์ คำพิพากษาฎีกาที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำเลยที่หนึ่งผิดนัดไม่ชำระค่าเช่าซื้อ โจทก์มีหนังสือบอกกล่าวไปยังจำเลยที่สองถึงจำเลยที่สี่ผู้ค้ำประกัน เมื่อพ้นกำหนด หกสิบ วันนับแต่วันที่จำเลยที่หนึ่งผิดนัด จำเลยที่สองถึงจำเลยที่สี่จึงหลุดพ้นจากความรับผิดในดอกเบี้ยและค่าสินไหมทดแทนที่เกิดขึ้นภายหลัง จากพ้นกำหนด หกสิบ วัน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หกร้อยแปดสิบหก วรรคสอง หนี้ค่าขาดประโยชน์ ถือเป็นอุปกรณ์แห่งหนี้ จำเลยที่สองถึงจำเลยที่สี่จึงหลุดพ้นจากความรับผิดเฉพาะที่เกิดขึ้นภายหลังจากพ้นกำหนดเวลา หกสิบ วัน นับแต่วันที่จำเลยที่หนึ่งผิดนัด ดังนั้นจำเลยที่สองถึงจำเลยที่สี่ต้องร่วมกับจำเลยที่หนึ่งรับผิดค่าใช้ทรัพย์ ที่เกิดขึ้นภายใน หกสิบ วัน นับแต่จำเลยที่หนึ่งผิดนัด คำพิพากษาฎีกาที่ แปดร้อยสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โจทก์มีหนังสือบอกกล่าวไปยังจำเลยที่สองผู้ค้ำประกัน พ้นกำหนดเวลา หกสิบ วันนับแต่วันที่จำเลยที่หนึ่งผิดนัด จึงมีผลให้จำเลยที่สองผู้ค้ำประกันหลุดพ้นความรับผิดในดอกเบี้ยและค่าสินไหมทดแทน ตลอดจนค่าภาระติดพันอันเป็นอุปกรณ์แห่งหนี้รายนั้น บรรดาที่เกิดขึ้นภายหลังจากพ้นกำหนดเวลา หกสิบ วัน นับแต่วันที่ลูกหนี้ผิดนัด แต่สำหรับหนี้การส่งมอบรถจักรยานยนต์ที่เช่าซื้อคืน และหากคืนไม่ได้ให้ใช้ราคาแทน ถือเป็นหนี้ประธานมิใช่ดอกเบี้ยและค่าสินไหมทดแทน ตลอดจนค่าภาระติดพันอันเป็นอุปกรณ์แห่งหนี้รายนั้น อันจะทำให้จำเลยที่สองหลุดพ้นจากความรับผิดแต่อย่างใด จำเลยที่สองผู้ค้ำประกันต้องรับผิดกับจำเลยที่หนึ่ง ในหนี้ส่งมอบรถจักรยานยนต์ที่เช่าซื้อคืน หากคืนไม่ได้ให้ใช้ราคาแทน ซึ่งเป็นหนี้ประธานแก่โจทก์ ขอบคุณแหล่งที่มาจากกองผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลฎีกา